มากแล้วสนามมันเยอะมากเลยนะ
อ๋อ
อุ้ย ตรงนี้ถึงแล้ว
โอ๊ย แต่ ด อื้อฮือ เข้าดง ตายแล้ว
ไหนเนี่ย
ถึงไหมนะ โอเค
ถึงไหนนะ
อืม ถ้าสปรินต์ไม่ติดก็ลิฟต์
อือหืออื้อหือ ลมต้านอะไรเบอร์นั้นนะ
อุ๊ย ปังสวย
ขิงหรืออะไรนี่
เก้าเก้าเก้า โอ๊ย เจ็บ
เล่นแล้วเหนื่อย
เฮ้ยทำไมพูดเหมือนฝนเลยล่ะ
กูเหงื่อแตกอะเนี่ยยังไม่ถึงไหน
ผลเลย
<chuckles>
เล่นจะหน้ามันแล้วนะ
ไม่ต้องคิดมากคนกันเองทั้งนั้นไม่มีถ้วยรางวัลด้วยไม่ต้องคิดมาก
ใช
ตีปัง่ยังไม่ติดเลยตอนเนี้ย
เฮ้ย ลืมกด spin โทมาฮอกเฉยๆ
เป็นไงล่ะ
อุ้ยถ้า spin ถ้า spin เกิล
ถ้าจะเป็นอีเกิล
ใช่
ว้าว
โอ้โฮอยู่ปากหลุมอะ
เพราะเสามันดูด เสามันดูด นี่
อืม
โอ๊ย